ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ ตอนนี้ท่านกำลังอยู่กับช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ เวลาขณะนี้ก็ 9 นาฬิกานะครับ 27 นาทีนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 นะครับ ด้านหลังที่เรามองเห็นอยู่ขณะนี้ก็คือศาลาหอพระพุทธรูปนะครับ เราจะพาท่านไปดูนะครับว่าความคืบหน้านะครับในการก่อสร้างล่าสุดนะครับ ไปถึงจุดไหนแล้วนะครับ ก็จะพาท่านไปดูนะครับ ไปด้วยกันนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็เดินเข้ามานะครับ ที่มองเห็นนี่ก็จะเป็นศาลาหอพระพุทธรูปนะครับ การก่อสร้างถึงไปถึงไหนแล้วนะครับ เราก็จะไปนะครับ ล่าสุดนะครับ ก็จะนะครับ ปูกระเบื้องนะครับ ตอนนี้ก็ปูกระเบื้องนะครับ อยู่ในช่วงขอบด้านนอกนะครับ ขอบด้านนอกนะครับ ขอบด้านนอก ส่วนกระเบื้องด้านในนะครับ เป็นกระเบื้องความกว้างความยาว 60 คูณ 60 เซนติเมตร 60 คูณ 60 เซนติเมตร ด้านนอกก็จะ 40 คูณ 40 เซนติเมตรนะครับ ตัวนี้ก็ปูด้านนอกนะครับ ตัวนี้ ส่วนด้านหน้าก็จะเอาสีที่มองเห็นยาวออกมาตรงขอบพื้นปูนนะครับ พื้นปูน ตรงขอบพื้นปูน ตรงนี้ก็จะเป็นกระเบื้องด้านข้าง นี่นะครับ ก็จะปูมาแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 แผ่นแล้วนะครับ นี่นะครับ 31 แผ่น แต่ว่าเหยียบได้แล้วนะครับ เพราะว่าปูเมื่อวานนี้ นี่นะครับ อันนี้ด้านในด้านข้าง ตรง ฐานที่ตั้งพระพุทธรูปนะครับ ด้านล่างนี่ก็เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้ว อันนี้ก็จะเป็นกระเบื้อง นี่ที่มองเห็นนี่ครับ ก็จะปูมาจนเต็มนะครับ เต็ม นี่นะครับ ปูมาสุดแล้วก็อ้อมไปตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นกระเบื้องที่กองอยู่นี้ ก็คำนวณอยู่แล้ว ก็เหลืออยู่ 17 ตารางเมตรนะครับ 17 ตารางเมตรนะครับ บางท่านก็ว่า โอ้ ทำไมปูช้าแท้ นานเสร็จเนาะ อันนี้ก็จะเป็นช่างคนเดียวนะครับ เป็นช่างที่สมัครใจมาช่วย ต่างช่วยต่างรับจ้างนะครับ นี่ก็มาคนเดียวนะครับ ส่วนช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ ก็จะผสมปูนช่วยช่างนะครับ เพื่อรองพื้นปูกระเบื้องนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นการก่อสร้างนะครับ ล่าสุดคืออยู่ในระหว่างติดกระเบื้องนะครับ หลังจากติดกระเบื้องเสร็จเรียบร้อยนะครับ จะทำอะไรต่อนั้น เดี๋ยวช่องจะอัปเดตให้ดูไปเรื่อยๆ นะครับ ไปเรื่อยๆ นี่เพราะว่าก็ยังไม่เสร็จหลายอย่างนะครับ ก็จะทำไปตามขั้นตอน กระเบื้องนี้ก็ การปูนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากคุณแม่อำพรนะครับ จ้างช่างมาปูกระเบื้อง เพื่อให้ลุงได้พักผ่อนนะครับ เพราะว่าลุงก็ทำงานมาตลอดนะครับ ทำงกงกงกอยู่ตลอดนะครับ นำพาพวกยูทูบเบอร์เราทำไม่ได้พักผ่อน คุณแม่อำพรก็เลยว่า อ้าว คุณลูกพักผ่อนหน่อย ทำมาไม่ได้พักผ่อนเลย มันเหนื่อย เดี๋ยวจะเป็นลม ป้าอำพรก็เลยจ้างช่างมาช่วยนะครับ นี่ตอนนี้ช่างก็ปูใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ปูวันนี้แล้วก็ พรุ่งนี้ก็คงเหลือนิดหน่อยนะครับ อาจจะเหลือนิดหน่อย ก็คงจะเสร็จนะครับ ก็คงจะเสร็จ ก็เราก็หลังจากเสร็จปูกระเบื้องแล้ว ตอนนี้ก็ผสมปูนนะครับ รอช่างอยู่นะครับ ผสมปูน นี่นะครับ รอช่าง ผสมปูนรอช่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นศาลาหอพระพุทธรูปด้านหลัง ตรงนั้นนะครับ หลังจากปูกระเบื้องแล้ว ลุงช่างใหญ่ก็จะพาทำด้านบน แล้วก็ด้านข้าง ใส่ไม้ป้านลม ใส่ตีหน้าจั่วนะครับ นั่นเขาเรียกว่าหน้าจั่ว ด้านขอบนี่ก็จะใส่ป้านลมกันสาดนะครับ ยังหลายนะครับ แต่ทำไปเรื่อยๆ นะครับ ไม่หยุดนะครับ เราก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆ คนที่มาอยู่ในนะครับ โคกหนองนานะครับ วังปู่ปาริจิตนะครับ เราต้องมาช่วยกันพัฒนานะครับ นี่นะครับ ใครถนัดอะไรก็ทำไปนะครับ ถนัดอะไรก็ทำไป นี่นะครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลัง พระพุทธรูปที่เราเห็นด้านหลังอยู่นี้ก็คือพระพุทธรูปปางประทานพรนะครับ ปางประทานพรนะครับ ได้รับความอนุเคราะห์จากคุณอนุวัฒน์ คุณแม่จันทนาหรือวันธนานะครับ แววงาม มาจากทางเหนือนะครับ ทางเหนือ พระพุทธรูปนี้มาจากทางเหนือ ทางเชียงแสน เชียงราย นี่นะครับ เราจะไปดูด้านหน้านะครับ ดูด้านหน้านี้ก็ยังไม่เก็บงานนะครับ งานยังไม่เสร็จนะครับ เราก็วางอะไรไว้ก่อน เพราะงานตัวนี้ยังไม่เสร็จ เสร็จแล้วก็เก็บกวาดทำสะอาดบริเวณนี้นะครับ ดูก็จะสวยงามนะครับ สะอาดตานะครับ นี่ด้านหน้านะครับ ของพระพุทธรูปนะครับ เขียนไว้ในผ้านี่คือว่าโป่งน้ำร้อนนะครับ นะครับ นี่ครับ อันนี้โป่งน้ำร้อนนะครับ เขียนไว้ นี่นะครับ นี่ก็เป็นพระพุทธรูปนะครับ ปางประทานพรนะครับ พานใดอันประเสริฐนะครับ ขอจงเป็นของญาติโยมทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็วันรวยนะครับ วันรวย ใครจะเป็นเศรษฐีก็วันนี้แหละนะครับ ครับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ ก่อนจะลงก็ฝากผลิตภัณฑ์ของเครื่องหมายทีสกิน ทีซีสกิน ไม่ว่าจะเป็นทีพีคอฟฟี่ ทีพีโกโก้นะครับ ซีบัคทรอนพลัส เบต้าโคแคน เจลอาบน้ำ เจลล้างหน้า ครีมบำรุงผิวหน้า ทีพีสกินนะครับ เซรั่ม ครีมกันแดด สบู่ฮันนี่โซปนะครับ สามารถซื้อหากันได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 091 0923924458 นะครับ ในนามช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องหมวดฟื้นเด้อด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้ก็อัปเดตนะครับ ของศาลาหอพระพุทธรูปนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้รับทราบนะครับ แล้วก็ช่วยดูแล ดูกดไลค์กดแชร์ ช่องหมวดฟื้นเด้อด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ